แมนแมนแมน
จำแบบสะใจเลยจ้ะ
จำแบบคือยังมือนั่นนะ
จำแบบสะใจโบ๊ะ
จำคือยังจำสมหมูแม่เล้าแม่เบบเบบ
หมูแม่เล่าเนาะ
เออนี่นี่ละนี่ละ
นี่ละ
นี่ละนี่ละ
โอ้ยเอามันแสบดิมันเป็น feeling ในการจำดิไปอย่างที่ว่าคือจำคักแท้มันคือ feeling ในการจำ
นี่ละจังแซ่บ
แมนแต่เห็นบ่หันเฮ็ดจังซี่คนละอยากกินน้ำรสเด้สันสิกินซื้อกับบ่อยากเด้เห็นบ่
พ่อเรียนไปเรียนมา
แม่นบ่ได้ไกล40 กิโลเอง
บ่แม่นเป็นพ่อสิไปกลับบ้านไปรับรถสาวหน่อยรับเพิ่นชู้ ไปรับรถปุ๊บเราก็เรียนมาหาใหญ่คือเขา
พ่อจะปล่อยหลาเด้พ่อสิปล่อยหลาไว้จะสั่นบ่ได้เด้
เออขอสิมา
ผลงานเพลง10 ล้านวิวนี่นะ
เบอร์เบอร์ที่ภาพเป็นห้องอาร์ต
โอ้เพลงใหม่เหรอ
มามา
โอ้
จะเสียบให้
ก็เอีย
เทั้งกินเทั้งงานเทั้งโท จำ
พ่ออย่าจำเพลงหลายโตมันสิพัง
ว่าอย่าไปเอาของน้ำแม่เราบ่มี
หญิงจำมาดูจิ๋วหญิงจำ
ไปซื้อมาแต่ทั้งหนาพูนว้ายเอาทิ้งแล้วจ้ะ
พานะครับทุกคน
เดี๋ยวเอาทิ้ง
ได้ถึงเวลา8 นาที
เอาเบิดแล้วบ่
บ่มีว่าสั่นจ้ะ
ฟองคุณโอ้ย
ฮ้อนๆพร้อม
นี่อ่ะพี่น้องซูมมึงดีๆบัดนี้ นี่ละ จุดที่เด็ด
หลายบ่ได้เดี๋ยว
เอาไปซูมไปถ่ายแล้วเอา
ยันหัวบ่อิ่ม
องหญิงลบมือองหญิงลบเรื่องสักอึ๊บฮึบ
เจ้าแรงเนี่ย เขาเศร้า
ชีวิตซุปตากินข้าวตอนเช้า ยังหมดแรง
ได้สดป่ะ